ลิลลี่วันนี้หนูให้ป๊าป๊าไปส่งหนูนะ มาม่าไม่ได้ไปส่งหนูนะวันนี้ โอเค แล้วตั้งใจเป็นเด็กดีที่โรงเรียนนะ ไลล่าเดี๋ยวมาม่ามาพาไปหาหมอนะ ไปให้น้ำเกลือกันวันนี้ โอเค นะคะ อืม มาม่าไปสนามบินแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา โอเคนะ
Did you notice how I fell hard? Every time I try to call you up.
วันนี้คือเราจะออกไปรับคุณตาคุณยายที่สนามบินนะคะ แล้วไปกับลิคุกับลินะค่ะ ส่วนเลโอนั้นมีสอบนะคะ ไปไม่ได้ แล้วแบบเลโออยากไปนะแต่ไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะกลับมาไม่ทัน หนูต้องไปสอบลูกวันนี้
The simple things we're made of. Ah, the simple things we're made of.
มาถึงที่สนามบินแล้วนะคะ หนาวอ่ะตอนเช้า นี่มาถึงประมาณหกโมงกว่านะคะ หกโมงนิดๆนะ ก็เลยแบบที่จอดรถหาง่ายมาก ว่าง ได้จอดใกล้ค่ะ ปกติจะได้จอดไกลนะคะ อันนี้คือแบบ อ้าว ถึงเลยทางเข้า ไม่ใช่อะไรค่ะ ลืมเอารถเข็นมานะคะ คุณยายได้เดินไหวอยู่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นสนามบินจูบุนะคะ อืม ป่ะ งั้นเราไปรอที่ประตูกันเนาะ หนาวใช่ไหมลูก บอกแล้วมันหนาว แวะซื้ออาหารแป๊บหนึ่งนะคะ หิวข้าวอะ อาหารเช้า ก็ Family Mart นะคะ เจ้าเดิมของบ้านเราเข้าแต่ Family Mart ขนมปังไหมลูก กินง่ายๆไม่เลอะลูก อันนี้มีไอติมโตเกียวบานาน่านะคะ แล้วก็ไอติมมันหวานนะคะ เนื่องจากอากาศหนาวนะคะ นี่คุณเลยบอกว่า เอ่อ อยากจะกินน้ำอุ่นๆนะคะ ก็ต้องมาตู้ตรงนี้นะคะ
Looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking, feeling like You're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one?
นี่ไฟท์มาถึง หกโมงครึ่งนะคะ คือมาเวียดนามแอร์ไลน์ค่ะ คือต้องเปลี่ยนเครื่องนิดนึงนะคะ แต่ แต่คุณตาคุณยายคือสามารถเปลี่ยนเครื่องได้ทุกสนามบินนะ <chuckles> เพราะว่าตั้งแต่แบบมาตั้งแต่กี่ปีอะ สิบกว่าปีแล้วอะ คือแบบการบินไทยคือแพงเกินเบอร์ไปมากค่ะ สามหมื่นกว่า ก็เลยคุณตาเลยบอกเออเวียดนามได้ เพราะว่าประมาณ หมื่นสามพัน อะ ถูกกันแบบเกินครึ่งอะค่ะ ซึ่งแบบเวียดนามเนี่ยนะคะ ก็แบบไม่ได้ สมัยก่อนก็นั่งเวียดนามบ่อยอะ ก็เวียดนามโอเคนะคะ คือบีเนี่ยก็แบบนั่งมาหลายสายการบินมาก เปลี่ยนเครื่องมาแบบแทบจะทุกประเทศสนามบินที่เขามาญี่ปุ่นได้อะค่ะ สรุปว่าดีก็เวียดนามโอเค แต่ที่แย่ที่สุดคือจีนนะคะ โอ้โห วีรกรรมพนักงานจีน นี่เขาเปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งรอใหม่นะเนี่ย เอามาไว้แบบใกล้ๆเลยอะ นั่งสบายมองเห็นทันทีว่าจะออกมาเมื่อไหร่ น่าจะใกล้ออกมาแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ได้บอกคุณตาคุณยายนะคะว่าริคุรินะมาด้วย
Domestic departing passengers. It will be busy at the security checkpoint today. Please proceed as soon as possible. Thank you.
ありがとうございます。ไอ้เขาก็อยู่ตั้งนานแล้ว
ใครวะ นี่นะมานี่ที่กูมานี่กูไปโรงเรียนทันเหรอ
อืมเดี๋ยวกลับไปทางเรียนนะ
แหมจำเป็นเบอร์นะคุณ
อ่ะคุณยายแข็งแรงมาก คุณยายเดินไหวเนาะ รถจอดใกล้ๆมาก อ่ะ ต้องฝึกเดินฝึกเดิน
Squander your devotion. All the time I wish for more. A way to sweep you off the floor.
พาคุณตามาซื้อน้ำซื้ออะไรไปกินบนรถก่อนนะคะ อันนี้อันนี้ ที่คุณยายน่าจะเคยกินหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ร้อยยี่สิบห้า
จ่ายค่าที่จอดรถก่อนนะคะ
お帰りの方は駐車券を入れてください。お帰りの方は料金はろっぴゃくえんです。
หกร้อยเยน
お支払いはクレ
When I hear your last
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปส่งนิคุลีนาที่โรงเรียนก่อนค่ะ ไปลูกไปเอากระเป๋านักเรียนมา ไปคันเล็กลูกไป นิคุไปคันเล็กเร็ว ไปไปเร็วๆออกมาลูก
Looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking.
ก็ให้คุณตาคุณยายอยู่บ้านพักผ่อนรอนะคะ พาไลล่าไปหาหมอก่อนค่ะ ไปลูก ค่อยๆเดินนะ ไป
หอมเลย
ไหวไหมลูก หืม ป่าโทรไปหาตอนที่ไปรับคุณยายบอกว่าไลล่าแบบอ้วกหลายครั้ง แล้วก็อุนจิแบบเป็นน้ำเลยนะคะ หลายรอบก็เลยต้องแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องรีบไปเลย ไลล่านั่งดีๆลูกไปเดี๋ยวมาไปแล้วนะ โอเคนั่งดีนะคะคนเก่ง ไหวไหมลูก เก่งเก่งมากค่ะ ค่อยๆนะ ก็มาที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ลูกป่าไปหาหมอเนาะ ให้น้ำเกลือกันอีกนะคะ คนเก่ง ไปลูกมา ลงมาลูกมา ไหวไหม ไลล่านั่งลุกนั่งมาแล้ว อืม มานั่งก่อนลูกนั่งรอนะ โอ้ มามามานั่งกับมามาก่อน อืม วันนี้คือให้น้ำเกลือเยอะหน่อยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้หมอหยุดนะคะ เผื่อพรุ่งนี้ไปด้วยเลย อืม แล้วก็ฉีดยาอะไรไปนะ ไลล่าเอ้ย
น้ำมันรวยละลายเลย
คุณยายมาถึงก็ทำงานเลยนะ พับผ้า <laughs> อยากทำให้หลานๆนะ ออกกำลังกายให้มีอะไรทำ คุณตามาถึงนะคะ ก็เอาของที่มีในบ้านซึ่งมีอยู่แค่นี้ค่ะ ไข่กับหมูสับ มาทำผัดกะเพราทันทีนะคะ พอดีมีใบกะเพราแช่แข็งอยู่ พร้อมกับไข่เจียวไข่ดาวค่ะ อ่ะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานค่ะ ของน้องที่สั่งไว้นะคะ นี่ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ มีลูกค้ามารับแมวค่ะ จากโตเกียว เดี๋ยวไปรับลูกค้าที่สถานีก่อนนะคะ อีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ ลูกค้าเขาส่งมาบอกว่าเดินทางมา รถไฟสายไหนถึงกี่โมงค่ะ คือรถไฟญี่ปุ่นมันจะแบบตรงเวลาเป๊ะๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะง่ายในการแบบนัดหมายหรืออะไรกันค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้าแมวกลับไปแล้วนะคะ ได้เวลามาเปิดกระเป๋าค่ะ <laughs> โอ๊ย เพิ่งจะได้มาเปิดกระเป๋านะคะเนี่ย เพราะว่ามัวแต่วุ่นหลายสิ่งอยู่ เอา เอาลูก ลูกโนราออกลูก เขาจะเปิดกระเป๋าแล้วลูก อันนี้คือของกินนะคะที่คุณตาคุณยายใส่กระเป๋ามา ซึ่งมาไม่ครบนะคะ มีบางส่วนจะต้องแบ่งใส่กล่องแล้วก็ส่งเรือมาเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเออมันเยอะนะคะเลยใส่มาไม่พอ เพราะมันแบบมีเสื้อผ้าคุณตาคุณยายด้วย ต้องขอบคุณคุณจีจี้จูจี้แองจี้แล้วก็คุณสุชาดาคุณสพัฒน์นันมากๆเลยนะคะ ที่ฝากของมาให้เด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ ของกินอร่อยๆทั้งนั้นนะคะ และก็ที่มีที่ส่งของมาแต่คุณตาไม่ได้จดชื่อจำชื่อไม่ได้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้นิดส่งมาให้นี่นะลูกนิดกับกิ๊กนะ อันนี้คือแบบเดี๋ยวเอาไว้ทำผัดกะเพราเองง่ายๆนะ ให้เลโอริคุทำกินเองได้เลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้ใจมากว่าแบบชอบกินกะเพรา อันนี้ขนมนิดให้ริคุลูกนิดกิ๊ก นี่ยังมีอีกนะคะ คุณตาบอกว่าไม่ได้ซื้อมาแล้วเปิดอ้าวทำไมมีล่ะซื้อมาครบเลยแอร์แคร์ที่อยากชิม หลงหลงลืมลืมแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะอยากชิมมาก คือไม่ค่อยชอบแอร์แคร์ของญี่ปุ่น <laughs> ชอบกินของเมืองไทยมาก เนี่ยชอบแบบสไตล์นี้ที่สุด ของญี่ปุ่นมันจะเป็นคนละสไตล์ <laughs> ชอบสไตล์เมืองไทย
แล้วมันมันก็นอนมันไม่อะไรไม่
<laughs> อยู่ในนี้ทำไมอะลูกฮะนี่ห้องคุณตาคุณ
ไม่ไม่ไม่กลัวเหรอ
เขามาเก็บผ้าให้ตาเมื่อกี้เขาก็เลยฉันก็นึกว่าเขาออกไปแล้วดิ
ยายนะคะ อืม แล้วก็แบบมีโรตีสายไหมจากอยุธยานะคะ ส่งตรงจากอยุธยาเลย ซึ่ง <laughs> ที่เราแบบสั่งเขามาพันสองร้อยเยนติสเดียว อันนี้แบบโอ้โห ใหญ่มากเยอะมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกันนะคะ ไปซูเปอร์กับคุณตาคุณยาย อ่านี่เอารถเข็นของที่ซูเปอร์นะคะ ให้คุณยายนั่ง อุ้ยทำไมอันนี้ดูถูกนะคะ ได้เป็นแพ็คเลย หกร้อยกว่าเยน อุ๊ยกระเทียมทำไมถูกล่ะนี่ อ้าว ถูกเนาะ <laughs> แต่ก่อนแบบหัวเดียวเป็นเก้าสิบแปดเยนร้อยเยนเอ้าทำไมถึงถูก
เออ งงว่ะ
อืม
All the time I wish for more, a way to sweep you off the floor.
The simple things
อันเนี้ยปลาครึ่งราคาพ่อถ้าทำเป็นก็เอาอันนี้ได้เลยนะ ปลาอะไรบุริอะไรสักอย่างนึงไม่รู้อะอุ้ยครึ่งราคาเอาไว้ก่อน อันนี้ก็อันนี้คืออะไรลูกวากิวหรือเปล่าวะลูก เออครึ่งราคาเนี่ยครึ่งราคา นี่ครึ่งราคานะ
เขาไปกินหลานน่ะ
คุณยายบอกว่าให้เลือกของได้เลยอยากได้อะไรที่มัมหม่าไม่ซื้อให้ซื้อไปเลยค่ะโอ้โห โอ้โหมาถึงก็ <laughs> ก็แบบอย่างเงี้ยนะคะคุณตาคุณยายก็มักจะใจดีกับหลานมากกว่าลูกเสมอนะคะ ไหนคะเอาแค่นี้เหรอคะ โอ้โห
The simple things we're made of.
เนี่ยอันนี้เป็นอันที่มัมหม่ำไม่เคยให้ซื้อนะ อันนี้จ่ายแบบ เครื่องเองนะคะ
When I hear your last goodbye, breaking, shaking, looking like you're faking, feeling like you're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking, feeling like you're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking, feeling like you're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking, feeling like you're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one?
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ เจ้าเน
There is something to be said.